อธิบายดินแดนนี้นะครับ เมื่อกี้นี้ คลิปก่อนหน้านี้ผมต้องขอโทษนะครับ ที่เป็นฝั่งตรงข้ามมันไม่ใช่พม่านะครับ เป็น ประเทศลาวครับแหมเสียชื่อจริงๆเลย MrHotsia บอกพิกัดผิดไป ก็ ตอนนี้ผมยืนอยู่สามเหลี่ยมทองคำนะครับ ตรงขวามือของผมนี่คือประเทศไทย ซ้ายมือก็คือพม่านะครับ ฝั่งตรงข้ามก็คือประเทศลาว นี่ครับผมยืนอยู่ด้านหลังนะครับ ของพระพุทธนวล้าน นาละตือล้านนา สักอย่างนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นคล้ายๆกับเป็นเสาแผ่นดินนะ Golden Triangle เห็นภาพเลยครับ ตรงนี้เห็นภาพเลยครับว่าไทยอยู่ซ้ายมือ นะครับ ลาวอยู่ขวามือนะครับ ฝั่งนู้นก็คือพม่า แล้วก็เป็น แม่น้ำ นี่แม่น้ำโขงครับ แม่น้ำโขงอยู่ตรงนี้แม่น้ำโขงอันนี้ก็เป็นพม่านะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า แม่น้ำอะไรอะ แม่น้ำลวกแม่น้ำลวกครับ ไทยอยู่ฝั่งนี้ครับ เห็นไหมครับนะครับทางนั้นก็คือเป็น อันนี้ก็เป็นเกาะของแม่น้ำลวกอันนู้นก็ เป็นลาวเนี่ยพม่าอยู่ซ้ายมือครับแม่น้ำโขงไปทางนู้นนะครับ เที่ยวสะใจกับMrHotsiaครับ